ทำอย่างไร ดูนะ ทำอย่างไร ใจจึงจะใสได้ แค่คำถามนี้คำเดียว ต้องใช้ว่า พระโพธิสัตว์ ท่านเสียเวลาเป็นชาติชาติ อาจจะเป็นกัปหรือเปล่าไม่แน่ แต่ท่านตรัสเอาไว้ว่าอย่างนี้ เราเนี่ย ต้องตัดสินใจออกบวช ตามสมณะ เพราะได้เห็นละสมณะบางท่านเนี่ย จิตใจผ่องใส หน้าตาผ่องใสใจดี ติดตามที่แรก ก่อนที่จะมาเจอสมณะ ท่านบอกว่า ท่านน่ะ ตามถาม นักปราชญ์บัณฑิตในยุคของท่าน นักปราชญ์บัณฑิตในยุคนั้นนะ ถามขนาดไหน ไม่เว้นแม้บ้านเดียว ไม่เว้นแม้บ้านเดียว ไปถามว่าก็วิธีที่จะทำใจให้ใสๆ เพื่อจะได้แยกออกว่าดีชั่วหรือกุศลอกุศลเนี่ย ทำยังไง ท่านบอกว่า ท่านไม่เว้นแม้บ้านเดียว ถามเรื่อยไป เนื่องจากทีแรกก็ไม่รู้ใครจะเป็นนักปราชญ์ใครจะเป็นบัณฑิต ถามไปไม่เว้นบ้าน เหมือนใคร เหมือนพระบิณฑบาตก็ไม่เว้นบ้านเหมือนกัน ไป พระท่านบิณฑบาตไม่เว้นบ้านฉันใด พระโพธิสัตว์ท่านก็บอกว่าท่านก็เที่ยวถามชาวโลกเข้าไป ถามชาวบ้านเขาตักเข้าถามนักปราชญ์บัณฑิต ไม่เว้นบ้านเลย ถามไปเรื่อย จนกระทั่งในที่สุด ไปได้ความว่านู่น ต้องไปถามนักบวชต้องไปถามสมณะนู่น อย่าเที่ยวถามคนทั่วไปเลยเสียเวลา แม้จะเป็นนักปราชญ์ ที่ อะไรเป็นราชบัณฑิตจะเป็นอะไรต่อมิอะไรก็ตาม ถ้ามิใช่นักบวชไม่ใช่สมณะผู้สงบแล้วก็ไม่รู้หรอก จากตรงนี้นี่เอง ท่านจึงต้อง เที่ยวตาม รู้ว่ามีสมณะที่ไหนนะตระเวนไป ชนิดที่เรียกว่า จะข้ามเขาข้ามห้วย จะข้ามป่าข้ามเขาข้ามห้วยข้ามทะเลไงก็ตามที ได้ทราบว่ามีสมณะที่ไหน ตามไปหาสมณะที่นั่น เพื่อถามคำเดียว ว่าทำใจให้ใสนะทำอย่างไรดูนะ ในยุคที่ไม่พบพระพุทธเจ้า ในยุคที่ ไม่มีพระพุทธศาสนา ถ้าไม่ได้เจอสมณะ ยากจริงๆแค่จะถามคำเดียวว่า ใจใสๆทำยังไง ทั้งที่มีปัญญาพอได้อุปมาว่า ใจ น้ำใสแล้วก็แยะจะเห็นกุ้งหอยปูปลาได้ น้ำขุ่นนะไม่ได้ เพราะฉะนั้นใจใสเท่านั้นถึงจะแยกดีแยกชั่วได้ แต่ว่าทำยังไงล่ะ จึงจะทำใจให้ใสได้ <coughs> แค่ ทำอย่างไรจึงจะทำใจให้ใสได้เนี่ย ต้องบอกว่าตระเวนกันเป็นชาติชาติ และในแต่ละชาติไม่ใช่ตระเวนนิดหน่อย ไม่เว้นบ้าน ถามไปไม่เว้นบ้านไปบ้านไหนเมืองไหนถามมันตลอดสินะ ไม่เว้นแม้บ้านเดียว เช่นเดียวกับใคร เช่นเดียวกับพระออกบิณฑบาตไม่เว้นบ้าน เพื่อจะถามว่าใครรู้บ้างหนอวิธีที่จะทำใจให้ใสๆนะ หลังจากตระเวนกันแล้วตระเวนกันอีกจึงได้ความว่านู่น ต้องไปหาสมณะ แค่มีคนบอกท่านว่า แค่มีคนมาบอกมาให้ข้อคิดว่าต้องไปหาสมณะสิ แค่นี้นะเหมือนเนี่ยก็มีใคร เอาคบสว่างสว่างหรือเอาสปอตไลท์ ไปให้ท่านทีเดียว ว่าอ๋อเราตระเวนผิดที่ไป ต้องไปหาสมณะ จริงด้วย แต่ว่า กว่าจะตระเวนได้ว่าสมณะท่านนั้นท่านนี้ท่านโน้น ที่รู้จริงๆว่าทำยังไงใจใสนะ กว่าจะเจอสมณะ ก็ยาก สมณะที่ใจใสๆกว่าจะเจอก็ยาก เจอแล้วบางท่าน ทำใจให้ใสได้แต่ท่านสอนไม่ได้ ท่านทำได้แต่สอนไม่เป็น ก็เอาอีก แล้วผู้ที่สอนเป็นอยู่ที่ไหนแล้วอ้าวตระเวนไปหาอีกในที่สุด ท่านก็หาจนพบ นะ ก็เลยไปได้ความว่าอ๋อ จากสมณะเหล่านั้นนั่นนะ เมื่อตระเวนกันเป็นชาติชาติจึงได้ว่า ก็ต้องทำสมาธิสิแล้วใจจึงจะใส ทำสมาธิ ได้ใจจึง จะใส ดูนะ มันมาเป็นขั้นเป็นตอน แม้ไปพบสมณะแล้ว ท่านบอกให้แล้วทำสมาธิสิใจจึงจะใส แต่กว่าจะหา สมณะที่มีความสามารถในการสอนจริงๆก็มิใช่ง่ายเลย ยกตัวอย่างก็ได้ เรื่องสมาธิในยุคนี้นะเราก็ได้ยินมา แต่ว่าหาใครที่จะสรุป วิธีทำใจให้เป็นสมาธิได้ อย่างกระทัดรัดชัดเจนอย่างที่หลวงปู่ของพวกเราให้นะ พระเป็นแสนเป็นล้านในโลกนี้ หาผู้ที่ จะให้เทคนิคที่กระทัดรัดชัดเจนอย่างหลวงปู่นะ มิได้ง่ายเลย กว่าหลวงปู่จะค้นได้ว่า จะทำสมาธิ ให้ใจใสได้จริงๆนะโน่นนะต้องเอาใจไปไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ตรงเหนือสะดือ2 นิ้วกึ่งกลางตัวนะพระเจ้าประคุณเอ๋ย ท่านต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะฉะนั้นใครได้พบสมณะอย่างหลวงปู่นี่แหละ เป็นมงคลอันสูงสุดเจ้าค่ะ ถ้าไปเจอสมณะประเภทยังงอกแงกงอกแงกอยู่ยังไม่ได้เจ้าค่ะ ยิ่งไปเจอสมณะขวางถนนและเองเอ้ยไม่ได้หรอก มองภาพให้ชัดนะ ต้องสมณะที่ สอนได้ว่าใจหยุดใจนิ่งต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วท่านเองก็ทำได้มาแล้ว ถ้าใครอยากได้เร็วๆก็มานี่มานี่แล้วมาทำไง เรื่องได้เคยเกิดขึ้นแล้วที่วัดปากน้ำ เมื่อหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้เฒ่าที่วัดนั้นท่านเล่าให้ฟังครูไม่เล็กนะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ผู้เฒ่า ที่วัดนั้นเล่าให้ฟัง พระผู้เฒ่า ท่านบอกว่ามีอยู่วัน ชาวอินเดียที่มาอยู่ในเมืองไทย ไอ้บังคนหนึ่งท่านว่าท่านใช้คำว่าไอ้บังคนหนึ่ง มันมาหาหลวงปู่ มันมาถามหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ ได้ข่าวว่าหลวงปู่เนี่ย สอนวิธี ไปดูนรกสวรรค์ได้นะจริงไหม หลวงพ่อจริงสิวะ <laughs> ทำไมยังดูล่ะเอ็งก็ทำใจให้มันใสๆสิวะ แล้วทำไงจะใสหลวงปู่ก็บอกวิธี นานไหมกว่าจะทำใสได้เงี้ย หลวงปู่ก็ว่า ถ้าเอ็งเอาจริง อย่างเอ็งนี่บอกก็สัก7 วันก็ได้วะ ท่านก็ดูท่านก็เห็นนะท่าน โอ้หลวงปู่ ตั้ง7 วันเชียวเหรอ ผมเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะกลับอินเดียแล้ว เอาละสิไอ้บัง เอาสักวันนี้ไม่ได้เหรอ หลวงปู่ท่านนิ่งเดียวนะบอก ได้สิวะ แต่มีข้อแม้นะ <laughs> ถ้าท่านไม่ลุกในเองห้างขยับ ตกลงไหม ไอ้บังมันแน่เหมือนกันตกลง หลวงปู่ไปในโบสถ์ด้วยกันเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ก็นั่งเลย นำนั่งไปกลางโบสถ์ไอ้บังมันก็นั่งต่อหน้า ผู้เฒ่าที่เล่าให้ฟังพระผู้เฒ่าที่เล่าให้ฟังบอก คงไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง ไอ้บังทีแรกมันก็นั่งไป สักครึ่งชั่วโมงมันก็ไม่ไหวแล้วนะ แต่มันก็แน่จริงๆเขาบอกแน่ไงหลวง พ่อก็เรียกท่านผู้เฒ่านะ เรียกหลวงพ่อเหมือนกัน เพราะตอนนั้นก็ท่านก็อายุมากแล้ว ครูไม่เล็กก็เพิ่งบวชได้ พรรษาสองพรรษา ก็พูดง่ายๆเหตุการณ์นี้ผู้เล่านั้นเล่าให้ฟังเมื่อ40 ปีที่แล้วเจ้าค่ะ ท่านก็บอกว่า ไอ้บังมันนั่งไปสักครึ่งชั่วโมงได้มันคงเมื่อยมัน แต่มันก็ใจเด็ดดีมันก็ไม่ขยับ มันนั่งอยู่นั้น พอได้สักครึ่งชั่วโมงมันนั่งขาสั่นเลย แต่มันก็ลูกผู้ชายใจเด็ดมันก็ไม่ลุก อีกสักพักนะเหงื่อท่วมตัวเลยมันก็ไม่ลุก หลวงปู่ก็นิ่งไม่ขยับ พอได้ประมาณสักชั่วโมง ไอ้บังมันเกินเมื่อยเกินปวดซะแล้ว <laughs> มันนั่งนิ่งได้ สักพักหลวงปู่ถามเลย เห็นองค์พระชัดแล้วยังวะ มันบอกว่า ชัดแล้ว นี่คนใจถึงเป็นอย่างนี้ชัดแล้ว มองนิ่งๆเอาให้ใสเข้าไป วันนั้นไอ้บังได้18กายวันเดียวจริงๆเหมือนกัน ฮะ มันกราบหลวงปู่ก้นโด่งนะ แล้วมันก็กลับอินเดีย ได้ทราบว่า หลังจากนั้นมา ปีหนึ่งมันก็จะมาเยี่ยมหลวงปู่ทีปีหนึ่งก็มาเยี่ยมหลวงปู่ทีหนึ่ง ก็ นี้เป็นเครื่องยืนยันว่าการได้เห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เจ้าค่ะ คือสมณะที่เป็นสมณะจริงๆไม่ใช่แค่บวช เป็นผู้ที่บวชแล้วก็ฝึกจริงๆจริงขนาดไหน เอาชีวิตเป็นเดิมพันสิ นั่นคือหลวงปู่บอกเอาไว้ ถาม